นี่ก็น่าจะประมาณทริปน่าจะออกประมาณช่วงกลางเดือนมกราเนาะก็ถือว่ายังพ้นปีใหม่มาไม่นานนะครับ ปีใหม่ปัญหาหนึ่งที่ ฉลองเทศกาลกันแล้วเนี่ยมักจะประสบพบเจอกันเสมอเนาะก็คือเรื่องของอะไรเอ่ยโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะ น้ำหนักตัวนะเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลนะเทศกาลแห่งความสุขนะก็จะมีงานจัดเลี้ยงเยอะเลยนะก็กินเยอะก็น้ำหนักก็ขึ้นนะซึ่งพอน้ำหนักขึ้นเนี่ยตัวหนึ่งที่มักจะเป็นผู้ร้ายเสมอเลยนะครับผมก็คือตัวที่เรียกว่าน้ำตาล ถ้าเราเลือกสารให้ความหวานที่ถูกต้องแต่บอกก่อนว่าอันนี้ไม่ได้จะมาพูดถึงพวกสารสังเคราะห์ที่พวกลงท้ายโรสโรสโรสอะไรต่างๆสังเกตได้นะพวกลงท้ายโรสแต่ไม่จะเป็นน้ำตาลสังเคราะห์นะฮะแต่ยังไงพวกทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็จะไม่ตอบโจทย์เรื่องของความสุขในการบริโภคเนี่ยเท่าน้ำตาลจากอ้อยไปได้เลยสมองของมนุษย์เนี่ยมันจะจำ วิถีการ ขึ้นของความหวานได้ มันนับตั้งแต่อะไรตั้งแต่ลิ้นสัมผัสกับสารให้ความหวานนั่นเลยดังนั้นครับ ไม่ว่าเราใช้สารความหวานอะไรแทนอ้อยปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะคือฉันไม่อินน่ะฉันไม่ happy เท่านะสุดท้ายก็มาลงเอยที่อ้อยแต่อ้อยก็อย่างที่ว่าน้ำตาลที่เราบริโภคกันอยู่ก็ค่อนข้างมีอันตรายผลข้างเคียงไม่เรียกว่าอันตรายครับมีผลข้างเคียงระดับหนึ่งนะครับวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำว่าตอนนี้เขาจะเจอน้ำตาลอยู่ประเภทหนึ่งนะมันอาจจะชื่อลงท้ายโรสเหมือนกันแต่ไม่ใช่น้ำตาลสกัดนั้นนั่นคือ allulose นะอันนี้จะเป็นน้ำตาลจากผล fig นะรู้สึกของไทยเราจะเรียกว่ามะเดื่อนะฮะไอ้เนี้ยมันจะเขาจะสำรวจมาแล้วว่าเส้นกราฟที่ขึ้นลงเนี่ยมันจะแทบจะแนบสนิทกับกราฟของน้ำตาลจากอ้อยเลยก็ลองดูอันนี้เป็นทางเลือกหนึ่งนะฮะเขาว่ามันผลข้างเคียงเนี่ยมัน ส่งต่อผลต่อสุขภาพเนี่ยน้อยกว่าอ้อยนะกับอีกอันหนึ่งฮะอันนี้เป็นสารจะบอกว่าสังเคราะห์ความหวานก็ไม่ใช่นะฮะเพียงแต่เป็นสารประกอบในการ ให้มนุษย์รับรู้ถึงความหวานนั่นคือสารที่เรียกว่าอินเครโด อินเครโดเนี่ยมันจะไปเคลือบน้ำตาลจากอ้อยปกตินี่แหละนะแล้วพอเข้าไปแตะลิ้นเนี่ยถ้าปกติสมมติว่าน้ำตาลจากอ้อยเนาะไปแตะลิ้นปุ๊บมันสลายไปเนี่ยประมาณ1วินาทีแล้วกันตัวเลขสมมติง่ายๆนะแต่ถ้าไอ้น้ำตาลจากอ้อยเม็ดนั้นเนี่ยถูกเคลือบด้วยสารอินเครโดนะฮะไอ้สารอินเครโดเนี่ยมันไปเคลือบลิ้นก่อนพอเคลือบลิ้นปุ๊บเนี่ยพอไอ้ มันสลายตัวไอ้เปลือกที่หุ้มน้ำตาล จริงสลายตัวไปเนี่ยพอน้ำตาลจริงแตะลิ้นเนี่ยจะทำให้ลดความหวานจากน้ำตาลเม็ดนั้นเนี่ยอยู่ได้นานของน้ำตาลปกตินั่นก็จะใช้ลดได้อย่างถ้าเราใส่น้ำตาลในกาแฟสมมุติ1เอาตัวเลขง่ายๆแล้วกัน5ช้อนถ้าเป็นน้ำตาลเคลือบอินเคโดก็ใส่แค่ช้อนเดียวเช่นนี้เป็นต้นนะครับผมยังไงก็ลองดูฮะเรื่องของถ้ารักสุขภาพก็เรื่อง allulose แล้วก็เรื่องของอินเครโด